สวัสดีครับ พบกับ Music Operation Room นะฮะ คลิปนี้ก็สืบมาจาก คลิปที่ผมนำคอมเพรสเซอร์จากค่าย Waves นะฮะ เอามาเรียงกันเป็นคอมเพรสเซอร์ bus นะฮะ เอามาเรียงกันแล้วก็เปรียบเทียบสัญญาณเสียง เปรียบเทียบ character ของมันว่า แต่ละตัวมันให้ character ยังไงนะครับ ก็ติดใจมันอยู่ตัวหนึ่งก็คือเจ้า PuigChild นะครับ PuigChild ตัวนี้มันถูกจำลองเสียงหรือลอกเลียนวงจรนะครับ มาจากตัวนี้เลยนะครับ Fairchild นะครับ 670 นะครับ เป็น สุดยอดคอมเพรสเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นฮาร์ดแวร์ นะฮะ จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนหรอกครับ ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนนะ ก็ไปหาคลิปมาดูว่า มันเป็นยังไง ไอตัวนี้เสียงมันเป็นยังไง ก็เจอคลิปของฝรั่งคนนี้นะฮะ เขาเอามารีวิวเสียงนะครับ ลองไปเปิดดูกันได้นะฮะ ที่channel ของดร. Big ดร. Mick นะฮะ ก็ให้เสียงที่ ก็เพราะอยู่นะฮะ เสียงดีอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ เรามาดูหน้าตา ของปลั๊กอินบ้าง มาเข้าเรื่องของเรานะครับ ปลั๊กอินตัวนี้ ดูเผินๆมันก็จะเหมือนกับคอมเพรสเซอร์ ทั่วๆไปนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีปุ่ม input threshold time constant นะครับ แล้วก็ output gain ตัวนี้นะฮะ ดูเผินๆมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะ แต่ที่มันพิเศษเลยของมันก็คือ ไอ้เจ้าฟังก์ชันตรงนี้นะ ที่ผมคิดว่ามันพิเศษจริงๆของ compressor bus นะฮะ ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราหัก หมุนสวิตช์นะครับไปที่ left กับ right นะครับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ มันจะสามารถที่จะ ควบคุม Dynamic หรือไปจัดการกับ Dynamic แบบอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ ก็คือทางซ้ายก็จะได้อีก Dynamic 1 ขวาก็จะได้อีก Dynamic 1นะฮะ ประมาณนั้นมันสามารถแยกกันจัดการได้ซ้ายขวานะฮะ ส่วนลิงก์เนี่ยเข้ามาที่โหมดลิงก์ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ปกติละนะฮะ ก็ควบคุม Dynamics โดยรวมของ track ของเรานะฮะ โดยรวมได้ ไอตัวที่พิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือไอตัว Runner นะครับ Runner เนี่ย มันแยกอีกละ มันแยกไม่ใช่ซ้ายขวานะฮะ มันจะแยกตรงกลางนะฮะ ควบคุม dynamic ที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ควบคุม dynamic ที่อยู่ด้านข้างนะฮะ ก็คือ mid side นะฮะ มันสามารถควบคุมตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมถือว่ามันพิเศษจริงๆ ซ้ายขวานี่ผม ไม่ขอพูดถึงแล้วนะฮะ ลองไปหมุนปรับดูนะครับ ไอ้ตรงกลางก็จะไม่พูดถึงละควบคุมโดยรวม เราจะมาพูดกันที่ความพิเศษที่สุดของมันนะฮะ ก็คือไอ้ตรง Runner นะครับ ตรงเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวเราลองปรับดูก่อนนะครับ ลองปรับดู ผมจะ หมุน output เนี่ยให้มันเป็นศูนย์ทั้งคู่นะฮะ ฟังดูนะครับบายพาสฟัง ปรับสัญญาณเข้าไปสักประมาณ นี้นะฮะตรงไว้ตรงกลางเลยเบอร์10โอเค แล้วผมจะเพิ่ม output เนี่ยให้สัญญาณมันเท่ากันนะฮะให้มันฟังแล้วมันเท่ากันนะครับ โอเคใกล้เคียง ใกล้เคียงกันนะครับ ผมจะปรับ time constant นะครับไปที่3นะครับเลข3 threshold ให้มันทำงาน สังเกตนะครับว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันจะเป็น mono มันจะเป็นลักษณะเหมือน mono เลยมันมาแค่ตรงกลางนะครับทั้งที่ กลองเนี่ย มันอัดมาจาก mic overhead มันมีซ้ายมันมีขวานะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ตรงกลางเท่านั้นลองดูที่ Phase Analyzer นะฮะเห็นไหมฮะสัญญาณมันจะอยู่แค่ตรงกลางนะครับ โอเคทีนี้จำความรู้สึกนี้ไว้นะฮะ ผมจะบายพาสมันนะครับบายพาส ส่วนคอมเพรสเซอร์ตรงกลางออกก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมยังหาปุ่มบายพาสมันไม่เจอใช้วิธีการ ปิด output มันก่อนแล้วกันนะครับแล้วทีนี้ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ เพิ่มเสียงมันขึ้นมา ดู Analyzer ด้วยนะฮะ เห็นไหมครับด้านข้างมันเริ่มทำงาน ปรับ time constant ไปที่2ทีนี้เราลองมา blend เข้าหากันระหว่างตรงกลางกับด้านข้างนะฮะ เห็นไหมฮะ สังเกตนะฮะว่า ด้านข้างเนี่ย dynamic ของด้านข้างก็จะชัดขึ้นแล้วจะรู้สึกว่า track stereo มันฟังกว้างขึ้นด้วยนะฮะเมื่อด้านข้างมันมี dynamics ที่ คงเส้นคงวาขึ้นมันก็จะทำให้ ดังขึ้นแล้วก็ฟังชัดขึ้นเองนั่นเองนะฮะ นะ โอเค ประมาณนี้นะฮะก็แค่ อยากจะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าไอตัว PuigChild ตัวเนี้ย มันมีความพิเศษยังไงนะฮะก็ลองไปปรับใช้แล้วก็เปิดใช้งานกันดูนะฮะว่า มันจะเหมาะกับงานของเราไหมแล้วก็ชอบหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะก็อย่าลืมไปหาดูคลิปเก่าๆในช่อง Music Operation Room ด้วยนะครับรับรองว่าถ้าดูคลิปทุกคลิปจนจบแล้วเลเวลของคุณอัพขึ้นแน่นอนนะฮะ